สวัสดีทุกคนครับ
ตีมอ
พบกับรายการดอกเรทีวีครับผมเราวันนี้เราจะมาเล่นเกม Terraria โอ้โห ทำไมมันรู้สึกเริ่มแหลกๆ
เออนั่งเรียน
Terraria
เอาตีเขียว
บ้าหาสไนให้กูอะ
เออดอก ไอ้โอ๊ตบักกูหมด
เห็นอยู่กับตานะแต่ช่องเก็บของเต็ม
ตาแต่เก็บไม่ทันนะฮะ อะไร
โอ้ยพาราดิน
เดี๋ยวเฮ้ยพลัง
มาจากไหนวะต้อนรับ ต้อนรับอย่างดี ต้อนรับอย่างดีจริงๆเลยอะ <laughs> ทำอะไรกูไม่ได้ ว้า พาราดินตอนนี้พาราดินกากเลยทำอะไรกูไม่ได้
ครับ
เฮ้ยอ้อนวอนต่อดวงดาว ไอ้โก
ไอ้นั่นแหละ
ไอ้
โลคาโลคา
โดนไปอย่างดีเลย ได้แค่ silver coin gold coin ไม่ได้
แย่งร้านถ้าเป็นแบบเกมอื่นแม่งไม่บอกว่า
ยิงแล้ว
sniper นะกระสุนนี่แม่งแบบ สุดๆเลยแขนแบบแหลก เห็นกัน
อ้อนวอนต่อดวง ดาวเอ้าเด้งไปหน้า ระเบิดแม่งเด้งไปหน้า
นัดเดียวจออย่างเงี้ย
ดูจอด้วย
นัด
อัดคลิปได้ถูกเวลามากยังไม่ต้องไปกินข้าวเนี่ย sniper drop sniper มาให้กูพอดีดี ไม่ drop
รอบ รอบ
drop เลน drop scope
เฮ้ย เฮ้ยแหละ
drop scope มานะ
ดี
drop scope มานะ โอ้โอ้ shit holy shit โอ้
ยิง ยิง
อย่ายิงโอเค
ยิงโอ้ครับ
จำได้ตอนที่เล่นรัดอยู่นั่นคือการปล้นเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว
แล้ว เฮ้ยกระยานวัดนี่ว่ะ
คือจะถามอีกหลายๆครั้งว่ามึงจะเป็นมึงจะเป็นตำรวจหรือมึงจะเป็นโจร
เฮ้ยกระตุกกระตุก ไม่ใช่กระตุกตัวนั้นนะกระตุกแบบที่ใส่ใส่ไข่
หยุดนะนี่คือการปล้นต้องเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไปหมดแล้วอ่ะ ทำ <coughs> เสียงเขาอย่างดีนะหยุดนะนี่คือการปล้นเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว
มันก็แบบแบบดิจิตอลนี่แหละ
ไอ้เหี้ย โคตรห่าตอนนั้น
ไข่กับ เออ เอาเอาเอาได้โดนเบิร์น เออโดนเบิร์นนะไม่ได้โดน เลือดเลือดกลับแป๊บ
วันนี้เราเล่นเวอร์ชันหนึ่งจุดสองจุดสามจุดหนึ่งเยดเบเชดอ่ะเอาหลงทาง
เยอะเยอะ
นาดเข้ามาประมาณสิบกว่ารอบก็ยังจะหลงทางอีกกู อ้อนวอนต่อดวงดาว
ก็เกินสิบ ได้เลย ซาเซ็ง ให้ตัวแรก เออ เออ ออยเฮ้ย
เออเออเออ
เฮ้ยไป
คอยอ่อน
ไอ เออไอเอ็ม มีเทค ยิง
กะโหลกโดนกะโหลกใหญ่ไอ้ไอ้โหลกใหญ่ ไอ้กะโหลกใหญ่แต่สมองเล็ก
กำลังจะเล่นเลย
เอ้ยได้วิปเป็นบ็อกบอทเทลเหรอวะ
ชื่ออะไรวะ
ใกล้ลูกวิญญาณนะที่อยู่บนหัว
สปินมีไม้เฮ็ดไรเราเนี่ยนะ
เนี่ย ได้สองอันแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูได้ตั้งสามอันนะแล้วกูขายทิ้งไปที่กูบอกว่ากูทำหายอ่ะเอ้ยกูขาย
เอ้ยมันแดกใส่หน้า อ่าไม่ได้แดกหรอกเอาเอาไอ้นี่มา เอาไปไหนอีกวะนะเฮ้ย ยิงเพื่อนเลยหนู เนี่ยไม่ได้แดกกูหรอก นะ เดี๋ยวมูโมไม่ได้แดกกูหรอก ขึ้นบันไดแบบช้าๆ slow motion เลยมาเนี่ย ไอ้ ไปคีบอลชื่อปะอินเตอร์ ไปคีบอล ไปเกียร์ ไปบอลอย่างเดียวไม่มีกี เมา <coughs> โอ้โห กูจะเป็นคนไรเดอร์ไม่ใช่ เทคนิชเชียนโอ้ชีได้ช็อตกันมา โอ้พระเจ้าจอร์จ จอร์จมันยอดมากเลยได้ช็อตกันมา โอ้จอร์จโอ้ยลั่น ช็อตกันเนี่ยโคตรดังเลยตูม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  อะไรสุดยอดมากคลาสเป็นอะไรที่สุดยอดมากคลาสอืม ยิงออกมาเป็นฮะหกนัดได้ ไม่ได้นับ ได้นะ ไม่ได้นับนะ ได้ได้นิดเดียว โอ้ย ยิงช้าหน่อยวะแต่ต้องไปอัพให้ได้ speed ซะหน่อย อ่ะยิงเร็วขึ้น อัพ speed แล้วมันไม่ยิงเร็วขึ้นมันก็บ้าแล้วนะ ก็เกินไปนะ โอ้เจ้า ใครมองทันกันจะรู้นะ โอ้คน professional อะ professional professional เขาเรียกว่าคน professional professional โอ้ไม่มี professional ไอ้เหี้ยขวดยา ขวดยาหนึ่งหนึ่งหมื่นหกพันขวด เรียกว่ากันตายกันตาย ตายเรียบร้อยไม่รอดแน่ครับอืมหลับไป เฮ้ยอ่ะเกือบตกนะครับ คอยมองจอดวงดาวแปะแปะ แปะ แปะแปะเออโดนพอจะโดนก็เออเดินลงลาวาแบบดิจิตอล
ร้อยสิบเก้า
อีกสักประมาณอีกห้าทีผมก็จะไปแล้วนะครับผม อีกนิดเดียวผมก็จะไปแล้วนะครับผมโอ้โห ซึ่ง channel ผมนะครับผมมีคนเล่นอยู่ประมาณเออเอ้ยมีคนใช้อยู่เอ้ย พูดไม่ถูก มีคนรู้รหัสเข้าออกอยู่สามคนนะมีผมมีเฟนเพื่อนผมแล้วก็มีทีมเพื่อนผมอีกคนนึง นะครับ นะครับโอ้ลงเราอะ เรื่องไอ้ ที่มันเอา intro ของไรเกมเมอร์มาก็เฟนแหละครับผม ไม่ได้ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะผม intro ไรเกมเมอร์ครับลิขสิทธิ์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมพอแฟนคลับไรเกมเมอร์มานะครับผมจะเกิดอาการตีชมมันแบบขั้นเทพครับผมมันไม่ตีมันไม่ชมมันตีอย่างเดียว ตีนบิน ตีนบินเข้าหน้า แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ channel จะโดนปักธงแดงได้นะโอ้โห นี่เอาแล้วอะพอมาของนัก cast เกมพูดคนเดียวได้ สวัสดีทุกครั้งนี่หน้าแดงทุกครั้งอะทุย สวัสดีทุกครั้งหน้าร้อนทุกครั้ง หน้าร้อน summer มันจะ summer เลยทีเดียว หน้าร้อนทุย เล่นกับตัวเองได้ แล้วไอ้ปื้มก็ยังนั่นอยู่เหมือนเดิม งั้นผมหยุดอัดแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม